สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปเก็บเห็ดที่ต่อจากคลิปของเมื่อวานนะคะ ก็มาชมกันละค่ะว่าวันนี้จะได้เห็ดอะไรบ้าง
เดี๋ยวพี่ระดาสิหาเก็บอีก
โอ้ย
ตามดากยายตุ้ย
เจออีกแล้วพี่น้องนี่
ยายตุ้ยมันหลายโพดเด้อ
เนี่ยมาอีกป่าเนี้ยเจอแล้ว
ยายตุ้ยมาทายหมองนี่
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเอ้ยไม่ใช่เห็ดอะไรนะพี่ระดาแต่มันแก่พี่น้องจ๋า
เกาลัดเกาลัดเกาลัดจ้ะ
เกาลัดแต่มันแก่แล้ว
ยายตุ้ยหาดีๆเด้อ
นี่ก็อีกดอกหนึ่งพี่น้องงาม
โซ่พี่ระดาด้วยเป็นไง
หูขายาวเลยอันนี้
เออขาเงี้ยเออเออเออ
ขายาว แต่แก่ไปหน่อยเนาะ
อืมแกะไปหน่อย
อ่ะ
ดึงรวงผึ้งมันออกอะยายเอาจะเอาเจาะขามันไปไป
เออ โอ้ยอันนี้ดอกงามเทพพี่น้องเนี่ย ดอกนี้งาม เอาเอาเก็บพี่ระดาเก็บ อีกแล้วหมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว
เก็บใส่ตาเขาไหม
เอาเอาเก็บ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 นี่ อืม
ใส่ตาเขาเลยเออ
นี่ โอ้อันนี้อันนี้เห็ดผึ้งขาลายแต่มัน ดอกมันงอพี่น้องดอกมันงอเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้เนาะนี่ อันนี้มันใช่ไหมนี่ ยายตุ๋ยเดินคนเดียวตอนนี้ ต้องเอาไปถามผู้รู้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ใช่ไหมนี่พี่ระดา เนี่ย ใช่เนาะ
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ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 เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ใช่ไหม เอา เนี่ยพี่น้องจ๋า อีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็คือเห็ดเกาลัดใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูก่อน ใช่ไหมพี่ระดาเนี่ย
แม่นจ้ะแม่น
เห็ดเกาลัดใช่ไหม
แม่นใส่กระตาเขา
เอาตุ๋ยเจออีกแล้ว อันนี้ก็ใช่พี่น้องอันนี้ นี่ เดี๋ยวเอามีดตัด โอ้อันนี้ก็งามเนาะ อันนี้เก็บไหมพี่ระดาเก็บไหม
เก็บไหมพี่ตุ้ยเก็บไหม เก็บน้องตุ้ยเด้อกับพี่ตุ้ย
เออ เออนี่
เอองามตัวนั้น
โอ้อันนี้งามงาม
อ่อนพ่อแกงได้ย่านี่
อืมสวยดีเอา ว้าวอันนี้เจอกลุ่มใหญ่เลยพี่ระดา ว้าโธ่เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรพี่ระดาเห็ดเกาลัดเกาลัดตัดตัด
เอาละ
โอ้ยหมาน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  เออ โอ้ยดอกแก่ก็เอา เอาโลดเอา
ถ้าสิว่าเฮ็ดหยัง
โอ้ยใครมาเหยียบเนาะ หัวหลุดหัวพุยหมดเลยพี่น้องเอ๋ยนี่ ยายตุ๋ยเจอ
เอาไม้เขี่ยดูที่ยาย
โอ้ มาเจอเห็ดอะไรอีกแล้วพี่น้องเนี่ย เห็ดขามัน
น่า น่าจะกินได้
ขามันยาวๆเนาะกินได้ไหมเนี่ยพี่ระดา
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เนาะเห็ดอะไรก็ไม่รู้พี่น้อง
ปลาย
เอามาให้ดูเฉยๆเนาะเนี่ย นี่ดูขามัน
สวยนะขามันน่ะ
อืม นี่
โอ้ขาวจั่วเลยยาย
นี่ข้างล่างมันนะขาว ถ้ามันไม่มีอะไรมาแทะมันอย่างนี้มันก็กินไม่ได้เนาะ
จ้ะไม่ได้
อันนี้ก็เจออีกแล้ว อันนี้ก็งาม
เอาไหมยาย
งามงาม
เอาไหม
อืม ปาด นี่
แกงได้เลยนี่ดอกนี่
เออกำลังดีเนาะ
กำลังดีดอกนี่จ้ะ
อืม แก่ไปนิดนึงช่างหัวมันเอาเอามีดตัดเจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วนี่ เห็ด
เฮ็ดหยังล่ะ
เกาลัดเห็ดเกาลัด
เออยายตุ้ยเก็บเพียงเจ้า
เอาเก็บอืม
มันโดนกินนิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรเนาะ
เออไม่เป็นไรเอาเอามีดตัด
เอามีดตัดมัน
นี่อันนี้ก็เจออีกแล้ว ดอกหนึ่ง
เดี๋ยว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 
เก็บเลยเนาะ เอา ว่าจะกลับบ้านแล้วมาเจอเนี่ยเอาพี่ระดาเก็บเก็บ
ให้พี่ระดาเก็บบ่
เออเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุกเข่าก่อน
เออเอาเอาโลดเห็นเห็ดแล้วคุกเข้าเก็บด้วยพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ
สาธุ
ว้า โอ้ยเห็นเห็ดละสาธุเลยอย่าอย่างือได้
งามบ่จ้ะ
งามงาม
มันกับพ่อกินอยู่เด้เนาะยาย
เออนั่นแหละเอาเก็บเอาโลด
เอา
เก็บเล็กผสมน้อย
ได้มาแล้วก็เอาโลดแล้วเนาะ
เออเอาโลด เห็ดตะปูก็เยอะ เต็มไปหมดเลย ว่าจะออกไปข้างนอก มาเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วก็เก็บเลยค่ะ อืมอันนี้ก็เห็ดตะปูอีกพี่น้องเห็ดตะปูเยอะเยอะ
บ่แล้วล่ะ
ดูสิเห็ดตะปูทั้งนั้นเลยนี่ มีคนเข้ามาเตะเล่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้อันนี้เขาเรียกเอ่อเห็ดเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนย
เฮ็ดเพื่อ เนย จ้ะ
นี่เก็บเลย เนี่ยดอกมันจะเป็นลื่นๆใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
โอเค อันนี้เขาเรียกเห็ดผึ้งเนยนี่ อยู่ที่เดียวกันสามดอกเลย เนี่ย อันนี้เจออีกแล้วพี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็เป็น เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนย โอ้ย เก็บยากแท้ล่ะ เออขายาวยาวพี่น้อง นี่ขามันยาวยาวดู เห็ดผึ้งเนย โอ้ยอันนี้ดอกสวยเลยพี่น้องนี่ นี่ดอกสวยเลย เห็ดผึ้งเนยอีกแล้ว โอ้ยอันนี้ดอกงามพี่น้อง ดอกงามมากเลย นี่ ดู อ่าอันนี้ก็เจออีก โอ้อันนี้ดอกเล็กๆมันอยู่ด้วยกันพี่น้อง นี่ จ้า เพี่ย มีอยู่ ดอกน้อยๆนี่แน่
โอ้ยดอกน้อยๆแล้วมันแซ่บ ใช่ล่ะ
เพี่ย อันนี้ ป่านี้เป็นป่า เอ่อเห็ด
นี่ยายตุ้ยนี่เห็นบ่
เห็ดผึ้งเนย
เห็นบ่
นี่เห็นไหมเนี่ยพี่ระดากำลังเก็บ เอาเก็บเลยพี่ระดาน่ะเห็นไหม
เอาเอาเอา
นี่เก็บเลยเก็บเลย
เอาถ่ายรูปพี่ระดาเนี่ย
จ้ะเอาเห็นอยู่ นั่นเนี่ยเห็ดผึ้งเนย นี่งาม มันขึ้นอยู่ตามพุ่มไม้เนาะพี่ระดาเนาะ
จ้าจ้า ที่ละยาย
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไอเห็ดผึ้งเนยดอกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง อันนี้มันแก่เนาะ นี่เดี๋ยวจะเอาไปปลูก
โอ้ยมันผุดขึ้นมาเหรอ
โอ้ยดูสิโอ้ย ขามัน
เอาแต่เอาแต่นั่น
โอ้ยนี่ก็เจออีกพี่น้อง มันเห็ดเห็ดผึ้งเนย มันชอบมามุดอยู่ ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย เก็บยากนะพี่น้องเนี่ย นี่ เห็นไหม โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง เอาเอาแกะออกมา
โอ้ยสองสอง
สองดอกเลยเหรอ
คุณละยาย
โอ้
สาม
เอาเอาพี่ระดานี่มาเก็บนี่มีหลายดอกเลยสี่ห้าดอกนี่ดูสิ เยอะไปหมดเลย โอ้ยอันนี้ก็เห็ดผึ้งเนย ดอกแก่หรือยังเนี่ยดูสิ โอ้ยแก่แล้วพี่น้อง ดอกแก่แล้ว ดอกแก่หมดแล้วจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งเนย ดอกเล็กๆมันโผล่ขึ้นมาพี่น้อง ดินมันแห้ง นี่ เสีย ปาด
ของข่อยมี
เห็ดนี่ยังนี่พี่ระดา
Slippery Jack
Slippery Jack ว่าซั่นว่า
เห็ดผึ้งเนยจ้ะ
เจ๊ตุ้ยก็บ่รู้จักเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเห็ดน้ำเพิ่น เห็ดเพิง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนย เท่าหน้าคนเลยพี่น้อง <laughs> ดอกนี้มันหน่อยแท้อุ้ยก็ต่างกันหลายแท้ ดอกหน่อยก็ดอกใหญ่
เอองามบ่เจ้าวะ
เอาอันอันนี้ลอกแล้ว อันนี้ลอกแล้วเป็นจังซี่พี่น้องนี่
จ้าลอกแล้วเป็นสั้นจ้ะ อันพี่ระดาได้ตุ่มๆได้วงนึงน่ะ
ของเจ๊ตุ้ยก็มีหลายดอก
นี่นี่เห็นบ่งามบ่
งาม
สุดยอดเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ดอกอีหยังนี่ เห็ดหยัง
ดอกอ่อนมันนี่ล่ะ
อันเห็ดเดียวกันนี่ติ
ผึ้งเนยจ้ะดอกอ่อนมัน
โอ้
มันมันอยู่ใต้มันอยู่ใต้หญ้านะอันนี้นะ เก็บเอาโหด
อันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรพี่น้องนี่ มัน
พี่ระดาคิดว่าเป็นเห็ดร่ม
ดอก ดอกใหญ่ เพื่อนเขาบอกว่าเป็น
เห็ดร่ม
เหมือนเห็ดร่มเนาะ
จ้าจ้าพี่ระดาเคย
มีสองดอกเลยเนี่ยมีสองดอก
เคยเคยมาเก็บอยู่แถวนี้นะ
แต่ไม่กล้าแต่ไม่กล้าเอาเนาะ
ไม่เพราะว่ามันยังเล็กอยู่เราไม่รู้ว่ามันดอกยังไงอะไรแต่ขามันอ่ะใช่
เออ เอามาให้ดูเฉย และนี่ก็คือเห็ดที่เก็บพี่น้องจ๋ามีทั้ง เห็ด เกาลัดเห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนยดอกใหญ่ๆบานเบ้อเร่อเท่อเลยตอนนี้ พี่ละตา ชีวิตในต่างแดนก็เลือกเห็ดมาเก็บเห็ดแต่ไม่เอาเห็ดนะคะวันนี้พี่ละตาเก็บให้ยายตุ๋ย ไม่เอาสักดอกเลยบอกให้เอาก็ไม่เอา นี่เดี๋ยวกลับบ้านก็ จะไปส่งยายตุ๋ย และยายตุ๋ยก็เตรียมองุ่น แล้วก็ผักเอาไว้
ดอกนี่แม่
ตัดตั้งแต่ตัดตั้งแต่เมื่อคืน
อันลูกมันเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เป็นเห็ดหัวหญ้าบ่เฮ็ดตุ้ย
จ้าเอาเบิด
มันน้อย
พี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ด ได้เป็นตะกร้าเลยดูสิ
พี่พี่ดา
นี่
ก็กันหน่อยแต่
อืม
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้พี่รัตดา แล้วก็น้องมิ้น เก็บเห็ดแล้ว ตอนนี้ก็มานั่งพักเหนื่อยพี่น้องจ๋า เมื่อยมากเลยตอนนี้ แก้มยายตุ๋ยเป็นสีชมพูแล้วพี่น้อง <laughs> นี่เห็ดสวยๆ ก็แค่นี้นะคะพี่น้องค่ะ แค่นี้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วจ้า
สิเมียบ้าน
กลับไปถึงบ้านก็จะไปเลือกเห็ด เดี๋ยวก็
ไปแกงเลยยายตุ๋ย
จะแกงเออเดี๋ยวไปแกงโอ้ยตอนนี้หนายายตุ๋ยแล้วพี่น้อง สงสัยสิถือกิ้งไข่เลยนี่ หนาห่อนบูบวาบบูบวาบเลย
แม่น
ตอนนี้พวกเราก็ออกจากป่าเห็ดแล้วนะคะ ก็พี่ระดาจะไปส่งยายตุ๋ยที่บ้านก่อน แล้วก็จะกลับบ้านตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยมีความสุขสนุกมากเลยได้เก็บเห็ด เจอกันคลิปต่อไปค่ะ